หวยเนี่ยออกจากกองสลากลดให้ 9% กับยี่ปัวแต่ปรากฏว่ายี่ปัวเนี่ย ได้ 9% ไม่พอเพราะเบี้ยใบรายทางเอาก็ไปขายให้ซาปัว เต็ม100พอดีหรือไม่ก็100กับ2บาท3บาทอะไรก็แล้วแต่ไอ้มือที่5ก็บวกต่อจนถึงไอ้คนที่ไปเดินขายจริงๆเนี่ย รับไปราคาที่สมมุติ100เนี่ยมันรับไปตั้ง120แล้วมันจะขายเท่าไหร่ล่ะเดินเหงื่อตกทั้งวันกว่าจะขายได้มันก็ต้องขึ้นไป130 140เพราะมันกินกันเป็นทอดๆ
สัปดาห์ก่อนครับคุณโทนี่มีเรื่องของการตั้งกรรมาธิการศึกษาการเปิดคาสิโนในประเทศไทย
ครับ
คุณโทนี่เคยคิดเคยเสนอเรื่องนี้มาก่อนแล้ว
ครับ
มีความเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างครับ
ตอนสมัยโน้นเนี่ยนะครับ คาสิโนเนี่ย มันเป็น entertainment complex ต้องลงทุนขนาดใหญ่ และเป็นเหมือนกับพวกลาสเวกัสหรือมาเก๊า แต่ผมกลัวคาสิโนเนี่ยถ้ามันเป็นแบบที่รัสเซียสั่งปิดไป ฟิลิปปินส์สั่งปิดไปคือเป็นที่ไหนก็เปิดคาสิโนได้หมด ร้านกาแฟก็เปิดคาสิโนอะไรไอ้อย่างนั้นเนี่ย ไม่เป็นประโยชน์แล้วก็ถ้าเป็น entertainment complex เนี่ยเรายังสามารถที่จะให้เป็นแหล่งให้นักท่องเที่ยวเข้าไป นะครับคนไทยก็เข้าไปแค่ทำงาน นะฮะแต่ว่าไม่ให้เข้าไปเล่นนะครับทีนี้วันนี้ ผมก็ย้อนกลับมาที่ผมเคยพูดทฤษฎีโบราณของผมตอนสมัยผมเรียนปริญญาโทแล้ว ทฤษฎีของโรเบิร์ตเมอร์ตันเนี่ย เมื่อ ทางทำมาหากินที่ถูกที่สุจริต ไม่พอไม่มีให้เขา เขาก็ต้องดิ้นรนไปทางในสิ่งที่ไม่สุจริต นะครับมันก็วันนี้บ่อนก็เยอะ ทุกอย่างมันไปยาเสพติดนี่เต็มเมือง นะครับเพราะว่า มันค้าง่ายขายคล่อง แล้วก็คนชาวบ้านธรรมดาเนี่ย ก็ เสพไปเสพมาก็เป็นคนเดินโพยเดินยาซะเอง นะนี่มันก็แล้วตอนนี้ หวยแพงใช่ไหม ก็อย่าซื้อเป็นชุดนะแบ่งกันรวย ที่ท่านนายกพูดนะ จริงๆแล้วเนี่ยหวยมันแพงเนี่ยที่ผมเคยพูดไปแล้วหลายรอบ ก็คือ หวยเนี่ยออกจากกองสลาก ลดให้ 9% กับยี่ปัว แต่ปรากฏว่า ยี่ปัวเนี่ยได้ 9% ไม่พอ เพราะเบี้ยใบรายทาง ก็เอา9เอาก็ไปขายให้ซาปัว เต็ม100พอดี หรือไม่ก็100กับ2 บาท3 บาทอะไรก็แล้วแต่ เสร็จแล้วซาปัวก็ขี้เกียจขายนี่ ก็ส่งกระจายซีปัว มือที่4ก็บวกเข้าไปอีก แล้วตอนนี้เนี่ยหวยกำลังต้องการสูงเพราะคนไม่รู้ทำมาหากินอะไรก็เสี่ยงหวย ก็ ไอ้มือที่5ก็บวกต่อจนถึงไอ้คนที่ไปเดินขายจริงๆเนี่ย รับไปราคาที่สมมุติว่าผมก็จำไม่ได้หวยละเท่าไหร่สมมุติ100เนี่ยมันรับไปตั้ง120แล้วมันจะขายเท่าไหร่ล่ะ เดินเหงื่อตกทั้งวันกว่าจะขายได้มันก็ต้องขึ้นไป130 140เพราะมันกินกันเป็นทอดๆมันบวกกันเป็นทอดๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ไม่มีทางที่จะลดราคาหวยได้ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยไม่มีทางลดได้นะครับแล้วตอนนี้ยิ่งบวกกันหลายชั้น นะ
อืม